แล้วเราจะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะคะ ให้ทายนะคะว่าแบบไหน
I am Phiangfah.
กดติดตามตรงนี้ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am เพียงฟ้าค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทุกๆคน back to basic กันนะคะ เราจะมารีวิว hand spinner รุ่นมาตรฐานแรกเริ่มนะคะ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่อัปเดตขึ้นมานิดนึง ก็คือว่าจะมีลวดลายนะคะ จะเริ่มมีลวดลายเพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้มีทั้งหมด 4 ลายนะคะ อันนี้คือลายพรางสีน้ำเงินนะคะ อันนี้จะเป็นลายออกแนวอาร์ตหน่อยนะคะ สวยค่ะ อันนี้จะเป็นลายออกแนวหวานๆนะคะ หวานๆ เป็นอาร์ตแล้วก็มีดอกไม้ อันนี้จะเป็นลายการ์ตูนค่ะ เป็นลายการ์ตูน มีสีสัน ตัวนี้ก็ปิกาจูน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารุ่นแรกเริ่มที่เขาออกแบบมาตอนแรกๆเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะทำมาจากพลาสติกแข็งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็กอัด เอาไว้ถ่วงน้ำหนักนะคะ ตรงแกนของแฉกทั้ง3แฉกนี้นะคะ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นลูกปืน แล้วก็จะมีฝาปิด2ด้านเนาะ เดี๋ยวมาลองหมุนดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง หมุนได้ค่อนข้างนานนะคะ จะหมุนได้นานนะคะ นานมากเหมือนกันนะคะแบบนี้สวยดีนะคะ แบบที่มันเป็นออกแนวอาร์ตนะคะ หมุนได้นานนะคะ 2 นาทีเอาอยู่อยู่นะคะ น้ำหนักก็ดีนะคะ น้ำหนักดีนะคะ balance ก็ดีนะคะ เพราะว่ารูปทรงมันจะค่อนข้างแบน ไม่มีส่วนโค้งอะไรนะคะ แล้วก็จะมีตุ้มเหล็กถ่วง จะมีเหล็กถ่วงอยู่ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำ balance ได้ค่อนข้างดีค่ะ นะคะ จับมือเดียวสบายๆนะคะ จับนิ้วเดียวสบายๆเลยนะคะ ลายมันก็สวยดีเหมือนกันนะคะ แล้วรูปทรงแบบนี้นะคะ จะต่อชั้นค่อนข้างง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาต่อชั้นกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาต่อชั้นดูนะคะ ดูว่าจะได้สักกี่ชั้นนะคะ รุ่นนี้จะหา balance ค่อนข้างง่ายนะคะ อันนี้6ชั้นนะคะ อันนี้ทั้งหมด6ชั้น อันนี้7ชั้นนะคะ ชั้น อันนี้ชั้นที่8นะคะ อันนี้คือ8ชั้นนะคะ อันนี้8ชั้นนะคะ ชั้นที่9คิดว่าไม่น่าจะรอด <laughs> ต่อไปเราจะมาดูนะคะว่าแต่ละแบบหมุนได้นานเท่าไหร่ กี่นาที กี่วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง4แบบนี้หมุนแข่งกันนะคะ แบบแรกคืออันนี้นะคะ แบบลายพรางนะคะ แบบที่2แบบนี้ค่ะ ลายการ์ตูนค่ะ ลายการ์ตูน แบบที่3อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ ลายดอกไม้นะคะ แบบที่4อันนี้ค่ะ ลายอาร์ตค่ะ จะลองให้หมุนพร้อมกันนะคะ แล้วจะดูว่า แบบไหนหมุนได้นานที่สุดและหมุนได้เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะคะ ให้ทายนะคะว่า แบบไหนหมุนได้นานที่สุด และหมุนเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ใครตอบได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เราจะแจกให้คนที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุดไปเลย1อันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมนี้เราจะปิดกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะ เข้ามาเม้นต์กันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องน้องเพียงฟ้า และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ก่อนใครค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดี